สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้ผมช่อง Eoirndaime Channel นะครับ คือวันนี้ผมจะพาแม่มาดูคลิปของ Eoirndaime แม่เคยเห็นไหม
ก็เห็นอยู่นะเออดูดูอยู่แม่ก็เคยดู
แบบเลื่อนเริ่มหา TikTok นี่นะ เดี๋ยววันนี้คิวจะพาแม่มาดู TikTok ของเอิร์นทุกคลิปเลย ให้แม่พูดเลยนะว่าแม่รู้สึกยังไง มาเริ่มคลิปแรกอ่ะ ให้ไม่หลวงห้าร้อยให้ไม่น้อยห้าหมื่นแต่เธอได้ไม่เหมือนคนอะไร
ฮะ อะไร
อ้าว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 อย่างอย่างอย่าง
อะไร ให้เมียร้อยเมียน้อยห้าหมื่น
อะไร
เออ
โอ้
เอาโอ้ยโอ้ยโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวอะไรอุปกรณ์ของเขาเลย
นี่นี่เป็นอุปกรณ์เขาหรือเปล่าลูก ฮะ
มันคือเพลงมันคือเพลงเดี๋ยว
เหรอ เออ
แล้วทำไมต้องมาล้อ
แค่ร้องเฉยๆมันจะไปยาก
แปลว่าเมื่อเช้าที่มึงให้กูห้าร้อยแล้วมึงไปให้เมียน้อยห้าหมื่นใช่ไหม
โอ้ยมันไม่ใช่อย่างนั้นมั่วแล้ว เอิญ
จ๊ะ
ตอนนั้นเขาร้องเพลงว่าให้ไม่หลวงห้าร้อยให้ไม่น้อยห้าหมื่นถูกไหมแสดงว่าเขามีเมียน้อยได้ใช่ปะเพราะว่าเอิญสนใจแต่เงินห้าหมื่นเขาอะ
มึงกล้าดียังไงคิวยังไม่เข็ด
โอ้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 
แล้วนี่อะไรต่อเนี่ย
เหรอเนี่ย
แค่เนี้ยชอบพี่จิบ
ตั้งแต่เมื่อเช้ายังไม่เจ็บเลยใช่ไหม
จิบ
นี่หาเรื่องเล่น
ชอบพี่ แน่นอนโอ้โอ้โอ้
มึงลองแบบ
เจสักกระเบือยแล้วโอ้โห
โอ้โอ้โอ้ไม่เอา อันนี้มันก็ใหญ่เกินไป
แต่ละคลิปเนี่ย
ถึงจะได้เจ็บอะ
โอ้โอ้ไปแล้วไปแล้วขอโทษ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 เออของของติดไม้ติดมือตลอดของคู่กาย
อุปกรณ์ทั้งนั้นเลยนะเนี่ยเออ เออ
มันอยู่แถวนี้แหละ
ดูอะไรกัน
ฮะ
อะไร โอ้ลงทุนขนาด
ดูอะไร
แม่ดูว่าทำไมเสื้อแต่ละตัวมันมีป้ายป้ายติดทุกตัวเลยอะลูกฮะ
เออ ต้องกลับไปเอาแล้วแหละ
ติดป้ายแฟชั่นได้แฟชั่น
เออ ฮะ มันเป็นแฟชั่นเหรอลูกฮะไม่เห็นทุกครั้งเลยอะ
อยู่ในเก๊อยู่ในเก๊มีเยอะแยะ
คลิปไหนก็มีแต่ป้ายติดทั้งนั้น
มาแม่
อ่ะ
ฮะ
แม่ดูขำใช่ไหม
มีแม่อันเดียวเขามีอันเดียว
เออ มันก็ดูตลกเพราะว่าส่วนใหญ่ก็ไม่ค่อยมีใค้รเขาติดกันไง
ไม่ได จะติดได้ยังไง
อะไร
เออเนี่ยใช้
<laughs>
มันแฟชั่นแม่มันแฟชั่น
ใช้ผ้าอนามัยปิดกัน
เหรอ
ของหนู
เพี้ยนเอิญ
เออ
อะไร
เพี้ยน
เออ
มันเก็บไว้เก็บไว้ไงแบบว่า
มันไม่มีเอา
แบบ
เวลาเรา
จะมายุ่งกับอะไรเขาเนี่ยอ่าเอกลักษณ์
เขาเรียกเขาเรียกว่าเป็นเอกลักษณ์หรือเปล่าลูกใช่ไหมเออเอกลักษณ์ของ
ใช่เอ๊ะมันคือ character ของหนู
เออเอกลักษณ์ของเอิญใช่ไหมเนี่ยแบบเนี้ยเออ
เอง เออ
แล้วแบบประเภทติ๊งตองแบบเนี้ย
เอา
แม่แม่อย่าว่าหนู
ผิดเหรอเนี่ย
แม่คิวปวดไหวไหม
อ่าไม่ปวดไม่ปวด
เขานวดให้เขานวดให้
นี่ทุก
นี่
อ่า
คนดู
นี่นี่
กว่าจะเสด็จมาได้โอ้โหนี่ผมอุตส่าห์ซื้อมาแผ่
อ่า อ่า
นวดเบาๆหน่อยสินวดเบา
เอาเหรอไม่เขานวดหนังไอ้หนัก
ว่าไงครับโอ้โหกว่าจะมาได้รอโคตรนานเลย
โอ้
กว่าจะมาได้อะเธอ
อะไรทำไมต้องร้องดังด้วยเขาก็แค่
ฮะ
เออไป
นวดให้เฉยๆสนุกไหมแม่หนูบ่นเยอะไหม
หือ อะไรอ่ะ
ฮะ ก็มีเป็นบางบางคลิปนะ
หนังยางอะไร
เออหนูไม่บ่นปกติหนู
ไม่เออ
เอ้า
เรียบร้อยแม่
ๆมันบ่นอย่างนี้แหละแม่ความ
เขา
ไม่แม่ก็
จริง
เขาไม่รู้
ความเป็นจริงก็บ่น
ฮะ
ความเป็นจริงอย่างนี้ก็บ่นอย่างนี้แหละ
เหรอตัวจริงบ่นอย่างนี้เปล่าลูก
อืม ใช่
ไม่บ่นแม่ปกติ
ฮะ
ใครจะเอามานอนเขาเอาแค่นั่งก็พอแล้ว
หนูเรียบร้อยน่ารักพูดเพอด้วย
แล้วตกลงเนี่ยแม่เชื่อใครเนี่ย
ไม่ค่อยบ่น เชื่อหนู
เชื่อคิว เชื่อคิวสิ
เอาก็มา
เชื่อ
คิวเป็น
นั่งเฉยๆ
หนูแม่
ลูกแม่นะ
จะทำอะไร
ฮะ
ก็แค่มานั่ง
คิวลูกแม่ก็จริงแต่คิวขี้โกหก
ไม่ ไม่หรอกแม่
อะไรไม่มี
เลย
แม่ก็เป็นกลางอยู่นะแม่ไม่ได้แม่ก็ดูอยู่ไม่ใช่ว่าแม่ไม่ดู
เนี่ยทุกคนดู อ๋อเป็นกลาง เนี่ยทุกคนดู
โอ
เนี่ยจะแอบไปไหนแล้วน่ะ
้
ตัว
จะแอบไปไหนแล้วน่ะ
ชอบแอบไปเที่ยวเออนะ
ชอบแอบไปเที่ยวเองนะ
โอ้
โอ้
มานี่เลย
ยุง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 
อ๋อยุงยุงอ๋อยุง
เหรอ น่ะ
มานี่เลยลุกลุก
ยุง
ได้ข่าวว่า
ทำไมแต่งตัวอย่างนี้ใครอนุญาต
ชอบเอฟ ซีเยอะเอฟของบ่อยเหรอ
โอ้
โอ้เอ
ลูกฮะ
ขอหรือยังว่า
ฟเยอะบ่อยมาก
เหรอ
จะไปอ่ะ
แม่
ไม่เห็น
ฮะขอหรือยังมาทุกวันเลย
มา เห็น
โอ้โหพี่ถักอ่
เฮ้ยไม่ใช่แม่มันเป็น
เอ็มมาทุกวัน
ะ
มันเป็นของแบบว่าคนส่งมาให้แม่
ต้องขอดิ
โอ้ยใครจะไปส่ง
ไม่มีอะไรของหนูเลยคนส่งมาให้
เหรอ
อย่ามาอู้เลยกว่าจะให้นะ
แม่เห็นแบบ เยอะมากเลยอะไรอย่างเงี้ยเออเห็นเยอะมากเลย
ซื้อเยอะแยะ
บอกเลย
ความจริงไปพูดทำไมเขาจะไปเที่ยวแค่นี้ไม่ได้หรอ
ไม่ได้
แต่บ้านทำงานแต่บ้าน
ดูแต่งตัวก็โหไม่เอาแม่ไม่ไป
ดูดูปากเขาดิดูปากเขาดิ
ปืนกลเลย
ไม่
ปากไว้
เออ
มัน
เออ
ดูปากเขาดิ
เป็นมันแบบ
ก็ได้นะ
เออ
แบบมันไม่ใช่แม่มันไม่
อันนี้อันนี้ตัดต่อเอาหรือเปล่าเนี่ยลูก
อุ้ยไม่ได้ตัดต่อของจริงเลยเนี่ยพูด
เออได้ได้มาเดี๋ยวแต่งตัวเป็นแม่
อันนี้ของ
สดๆ
บ้านมา
จริงเลยเหรอเนี่ยตายละโอ้ย
เลย เออ
เออก็แต่งตัว
ดูมัน
ลูกรับได้ไหมลูก
อย่างก็น่ารักแต่งกัน
ไม่ได้ก็ต้องได้แต่ละ
รับได้ไหมเนี่ยดูดิดูดิดูดิพูดไม่ทันเลยอะดูดิ
แล้วคิดไงถึงมาให้แม่ดู
อ่าไม่มีอะไรก็อยากให้ดู
ก็อย่าแกล้งเขาใช่ไหมล่ะ
คนดูดิโอ้โหไปซื้อของมามันยังไม่รู้ตัวเว้ย
ไม่ได้แกล้งใครบอกจะมาแกล้งอะไร
ว่ามันใส่รองเท้าผิดข้าง
เดี๋ยวเราเดี๋ยวเราถามมันดู
เอิญถามจริงไปไหนมาไหนเนี่ยคนมองบ้างไหม
มองนะ
มอง
แล้วเขาก็ยิ้มแต่เอิญว่าเอิญก็คิดว่าตัวเอง
ดูดูดูเนี่ยเนี่ยดูดูปากเขาดิดูปากเขาดิเออ
เมื่อยหายเมื่อย เออเดี๋ยวเปล่า
เออ
พูดมากที่หายเลย
เหรอโอ้โหมันน่ามันหน่วงจริงๆอ่ะอ่ะเอาดูสาระลูกตัวเอง
เนี่ยไม่ต้องทำปากอย่างนี้ได้ไหมลูกเนี่ยไม่ต้อง ดูดิ
ดูสาระลูกตัวเองก่อน
เออ
โอ้ยเยอะ เยอะ
อ่ะก้มลงก้มลงดูรองเท้า
เขินอะไร
ไม่ได้เขินเอาก็เธอเขานวดให้นะช่วงนี้เธอแบบเหนื่อยมาเยอะเขาก็อยากนวด
ก้มดูรองเท้า ตายแล้วเอา
เออ
ดูแลแฟนใช่ไหมแม่
อะไร
ฮะ
ต้องรู้จักดูแลแฟน
เหรอเออดูแลลูกชายแม่หน่อยนะ
แล้วทำไมไม่ใส่ให้มันดีๆแล้ว
จ้าดูแลอยู่
ดูแลยังไงเนี่ยตีอยู่นั่นแหละ
อะไรนวดตลอด
เอาเขาผิดเหรอเนี่ย เฮ้ยเข้ามาเข้ามาอะไร เอาอะไรอะไร
เอาอะไรซ่อนอะไรซ่อนอะไรซ่อนอะไรอีกอะลูก
เขินเขิน มันใส่รองเท้าผิดคู่ไง
เอาเหรอ
เออ
เอิญ
เนี่ยเนี่ยเนี่ยซ่อนอะไรอีกอะไรเนี่ย
เอิญดูนี่
ฮะ
เฮ้ย
เอาก็ปวดคอไง
อ่า
อ๋อปวดคอปวดคอ
เอาดิเอาดิ ไม่ไม่อยากได้ใช่ไหม
เอาผิดข้าง
ไปเอาน้ำเร็ววิ่งหนึ่งสอง
อ๋อ
เออ เปิดประตูห้องน้ำเปิดประตูห้องน้ำด้วยเปิดประตูห้องน้ำ
หลอกใช้หลอกใช้
เทลง
เหรอ
เทนบัตรนาวเทตอนนี้จะเอากับไฮยาไหมเทไฮยาไหม
ว่าไงครับ
อะไร
เออนั่นแหละโอเคโอเคพอก็พอไปเอาขนมเค้ก
มาดูพี่เอิญเร็วลูกมาดูพี่เอิญเร็ว
มาดูพี่เอิร์นดิ
ไปก่อน
มาดูพี่เอิญเร็วเดี๋ยวดูพี่เอิญแดงเลย
แล้วขนมเค้กเร็วหนึ่ง
มาดูมาดูนั่งดู
สอง
เออ
ยางยางอย่าเพิ่งไปวางตรง
ดูดูความเพี้ยน
พี่บ่า
โน้น
พี่บ่า
ดูความเพี้ยนของพี่เอิญลูกไหนแล้วล่ะ
ไม่
เพียนของเธอ
ไม่ไม่ไปเอาขนมเค้กมาด้วยเอ้ยไม่ใช่ขนมขนมไม่ใช่ ไม่ใช่ขนมหมาขนมคน
เออเออดูดิพอใช้ทำอะไรก็ทำหมดเลยดูดิ
เอานมมาด้วยเอานมมาด้วย
ดูดิเออดูดิ
เร็วเร็วหนึ่ง
นั่นแหละแม่คิวมันชอบแกล้งหนูแม่
อู้แกล้ง
สอง
ทุกวันเนี้ย
อะไรไม่เคยแกล้ง
สามเอาไป
หนูมีแต่โดนแกล้งโดนกระทำมาแม่
เลย ว้าย
ได้ได้ได้
อย่ามาวาว
สั่งอะไรก็ทำหมดเลยอ่ะดูดิ
ใช่แม่โดน
แต่ยังว่า
เออ
แกล้งทั้งวี่ทั้งวัน
มันซัว
นี่เว้ยเขาปั้นใจกล้า
เลยอ่ะ
ดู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 
ตัวจริงใช้เมียมาซื้อ
เออแล้วดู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 
แม่ดูอันนี้ก็แกล้งหนู
ของ ยังจะติดเล่นอีก
แล้วแล้วอันนี้ไป
อีกนะ
ไอ้นี่
ซื้ออะไรอ่ะลูกอันเนี้ยฮะ
เออเดี๋ยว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 
ไปซื้อถั่วมาให้กิน
ฮะ
เขามีอะไรให้อยู่ข้างหลังรถอะไปดูไป
ซื้อถั่ว แล้วเขาก็แกล้งอีก
เออ
ว้าบอกเคยแกล้ง
เออไปดูไป
ไม่เคยอะไรแกล้งทุกวัน
เอ้ยเคยแกล้ง
ไม่เขาไม่เคยแกล้งเธอนะ
โอ้ยคิวก็ไม่แกล้งน้อย
ดูแม่
เออ
อืมใช่ไหมแม่ดูดูแม่ดูเนี่ยอีกสัก
เออไม่แกล้งน้อย ฮะ
ไม่แกล้ง
พักเห็นไหม เห็นไหมแม่
เรียบร้อย
ก็ไม่ได้แกล้งน้อยไงลูก
เออไม่ได้แกล้งเลยเห็นไหมเนี่ยไม่ได้แกล้งเลย
เออไม่ได้แกล้งน้อยไงเข้าใจไหมคำว่าไม่ได้แกล้งน้อย
ดูมันล็อกรถอยู่เห็นไหม
อะไร
ดูดู
เปิดทำไมไม่มีของเขาพูดอย่างนั้นแหละ
ดูมาเห็นไหมแม่
เข้ามาเข้ามาแล้ว
มีแต่โดน
เออ
โอ้ย
แกล้งเห็นไหม
ไม่เคยแกล้งหรอกเขาอะรักตัวเองจะตาย
ช่วยด้วยครับช่วยด้วยครับมีคนจะขโมย
<laughs> รักเหรอคะ
ใช่
ของ
เออ
เอาเอาเอาอยู่ตรงไหน
นวดนวดหลังหนูนวดหลังเฉยๆแม่ไม่มีอะไร
เฮ้ยเขาปิดนะถ้าดิเขาปิดนะ
นี่แม่แม่แม่ดูดูดูพี่บ้า
เอาคลิปที่มันแบบ
นี่ดู
โอ้ผู้หญิงไหน
ว่า
พี่บ้าดูพี่บ้า
วะเนี่ยโคตรสวยเลยเว้ยเอาเว้ยเอาเว้ยเอาเว้ย
โอ้ยใครล่ะเนี่ยลูกไปเดินอยู่ข้างถนนนะไม่กลัว
โอ้ย
น้อง
เออไม่กลัว
น้อง
เขาฉุด
เท่า
รถชน
เอาลูก
ไหร่อ่ะ
ไปได้ยังไงเนี่ย
อะไรเท่าไหร่
กลัวเขาฉุดเอ้า
คิวแกล้งแม่อันนี้หนู
พันห้าหรือสองพันเร็วๆพี่
แต่หน้าเหมือนเหมือนนะลูก
ยืนยืน ยืนรอรถเฉย
หน้าเหมือนเหมือนใครอะลูกฮะ
เหมือนใครก็ไม่รู้อ่ะสาวที่ไหนก็ไม่รู้
เออ โอ้ยตายห่าแล้วเนี่ยไม่รู้นะเนี่ยเขาคนแถว
เอาอะไรอะไร
ไม่รู้ได้ยังไง
บ้านเนี่ยเออดูดิ
เฮ้ย เฮ้ยไปดีกว่าคนนี้ดุเกินอ้วนไม่ได้ไม่ได้อ้วน
เออ
โอ้
โอ้ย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 
อะไรคิวเป็นอะไร
ไอ้ร้องเฉยไม่มีอะไรนี่นี่นี่แม่ ของเด็ด
หลังจากที่เราไหว้บิดามารดาเสร็จเราต้องมาไหว้เมียสุดสวยนี่วันสงกรานต์ที่รัก
เหรอเออ
อะไรมึงถือหม้อมาให้กูทำไม
เซอร์ไพรส์ครับเอามาไหว้ไงครับ
เขาก็ สระผมเห็นผมเปียกก็
ว้าว
โอ้ยคือสิเห็นแก่เงินนอนเห็นทานี่แม่
เลยปั่นให้
บ่เหลือโอ้โห
คุณเอาน้ำมาทำไมเนี่ย
ตายซื่อๆเบิ่งดู
เอาก็ให้มาลดระดำหัวไง
เห็นเงินนี่ตาหวานเลยตาแววเลย
เออ พุ่นน่ะพุ่นน่ะพุ่นน่ะเห็นเงินน่ะตาโตพุ่นน่ะโอ้ยดีใจคัก
ครับเอามือมามือมา
หนึ่งหนึ่งบาทนี่
โอ้ยพุ่นน่ะพุ่นน่ะ
โอ้แม่นแม่
อะไร
เอาเผื่อเอออยากให้เขาไง
อันนั้นมันโมเมนความจริงคิว
ฮะ
ความจริง
บังคับแม่
เออให้เขาด้วย
เนี่ยเนี่ยยังมีหน้าคิว
ให้
นี่เหลือให้ด้วย
อีกบาทสองบาท
เอา ทำไมให้ลูกน้อยจังเลยล่ะลูก
เออธรรมดาอย่างนี้แหละ
เออขอให้มีความสุขมากๆนะคร
โอ้ยแม่เราสงสารหนูจังเลย
อัย่างนี้แหละแม่ของจริงก็เป็นอย่างนี้
บ เออ
ของจริงก็เป็นแบบนี้ไหมล่ะลูก
แม่เป๊ะ
เออรักรักเขาเขารักตัวเอง
ไม่ให้ติดกระเป๋าเลยเหรอ
ไม่ติดเลย
นะ
ไม่จริงแม่ไม่
เหรอ
ให้เศษ
จริง
โอ้ตายละทำไม
ตังค์ นั่นนะเอาคืนซะ
ใช่
เป็น
เห็น
เออ
ยังไง
ไหมแม่
เอ้ย
มันมีแต่แกล้งหนูเนี่ย
เอาก็มันไม่ให้ตังค์อ่ะ
ให้ตังค์น้อยใช่ไหมลูกก็เลยแบบ
หลังจากที่เราไหว้
ใช่
โอ้ย
ก็เลยไม่ไหวก็เลยจัดการเลย
เลยจัดการซะเลยใช่ไหมเออเออแล้วพวกหนูเล่น TikTok กันเนี่ยลูก
TikTok เนี่ยเหรอทำไม
ติ๊กต๊อกติ๊งต๊อกอะไรของพวกหนูนี่ลูกแล้วมันได้
TikTok
มันได้ตังค์ไหมลูก
ได้ตังค์ไหมเหรอมันไม่ได้ตังค์นะ
แล้วแล้วทำไมเขาพากันเล่นกันจังเลยล่ะลูก
มันโชว์ความสามารถที่เรามีให้คนได้เห็นแม่
เนาะ แลบแลบบนบนอ่ะนะ
บนบนไปบนบนมามาอย่างเงี้ยนะได้
อืม
ใช่ คนก็จะได้รู้จักเราด้วยไงแม่ในการเล่น TikTok การจะเล่น
โอ้ ย
TikTok ถ้าอยากจะแบบแบบให้คนรู้จักเราต้องโชว์ความสามารถของเราให้คนได้รู้
อืมเออก็คือเออก็บ่นอย่างเงี้ยใช่ไหม
คาแรคเตอร์
บนแบบไอ้ไฟฟ้าแลบอย่างเงี้ยนะแลบแลบแลบ
ไฟแลบ
เอ้าอันนั้นคิวแกล้งหนูหนูก็เลยบนแต่ความจริงแล้วแม่
แลบแลบอย่างเงี้ยเหรอลูก ฮะ
TikTok อ่ะมันมีรายได้อีกช่องทางหนึ่ง
มันสามารถสร้างรายได้ได้ด้วย
ใช
เออแล้วเขาทำกันยังไงล่ะลูก
่
อ่าแต่ถ้าคิวบอกนี่ต้องมีงบเลยนะ
ฮะ ฮะ
ต้องมีงบให้คิวนะ
งบอะไรอ่ะ
ค่าบอกไง
กันเองไม่ได้เหรอลูก
ไม่ได้แล้ว
เป็นแม่ยังยังต้องให้แม่จ่ายอยู่เหรอคิว
ไม่ไม่ใช่อะไรเออมันเอาเงินคิวไปหมดแล้ว
เอาไปหมดได้ยังไงล่ะลูก
คิวพูดอะไร
เออจริงๆ
ฮะ
แม่อย่าไปเชื่อแม่อย่าไป
เงินอยู่กับเอิญหมดแล้วจริง
เอา
เชื่อ
อ่าบอกก็ได้ถือว่าเป็นคนหล่อแล้วกัน
เออบอก ใช่บอกแม่หน่อยเถอะช่วงนี้แม่
คนออก
คนหล่อคนหล่ออ่าอ่า
ว่างแม่ว่างไงแม่ก็อยากจะมีรายได้พิเศษนี่
อย่างแรกเลยนะแม่นะเนี่ยแม่เข้าบัญชีตัวเองก่อนถ้าแม่มีบัญชีตัวเองนะ
สมมุติว่าอันนี้คือ TikTok หน้าโปรไฟล์ของแม่
อ่ะอันนี้คือของแม่ใช่ไหมแม่เห็น
ใช่ใช่ใช่
เหรียญนะไหมเหรียญซ้ายบนอ่ากด
อ่าเห็น
อ่า
เข้าไปนี่คือเป็นหลักๆเลยนะแม่สามารถเชิญเพื่อนห้าคนและรับสูงสุดถึง สองพันห้าร้อยหนึ่ง บาทคือเอาง่ายๆตามลำดับคนแรกเราจะได้สี่ร้อยบวกห้าร้อยหนึ่งก็คือได้เราได้เก้าร้อยแล้ว
อ่าฮะ
อ่ะเราจะเชิญให้เชิญก็คือกดเชิญตรงนี้
อือฮึ
กดเชิญปั๊บทีนี้เราก็คัดลอกลิงก์หรือว่าส่งใน message ก็ได้อ่ะส่งมาใน message
อ่า
ส่งให้ใครดีอ่ะส่งให้ส่งให้ชาชัยคุโน
อ่า
ส่งมาส่งส่งมา
เนี่ยแค่ส่งเนี่ยแม่
อ่ะส่งมาส่งใช่ไหม
อ๋อแค่นี้เองเหรอ
ใช่อ่ะ
อ๋อ
แล้วคนเขาจะเห็นว่าเป็นอย่างนี้เนี่ย
ใช่
ดาวน์โหลด TikTok เพื่อรับรางวัลเงินสดไปด้วยกันอ่ะพอเขาคลิกลิงก์นี้ใช่ไหมแล้วเขาก็เอาโค้ดของเราอันนี้เราจะมีโค้ด
จ้ะ โค้ดโค้ดอันไหนอะลูกแม่
มันมีโค้ด
นี่นี่นี่
ไม่รู้มัน
นี่
บี เก้าเก้านี่รหัสเชิญ
มีโค้ดอะไรอะ
บี เก้า เก้า หนึ่ง เก้า หก เก้า หนึ่ง ศูนย์ หนึ่งแม่เอาคาลอกอ่ะคาลอก
ใช่แม่
อ๋อนี่เหรอเขาเรียกโค้ดลูก่
ใช ส่งไปให้เขาแล้วก็บอกว่าเวลาโหลดก็ให้โหลด TikTok ในลิงก์นี้นะแล้วก็ให้ใส่รหัสเชิญแล้วก็จะได้เงินนี่ได้เงิน
อ่า ใช่ ใช่แม่
สี่ร้อยบวกห้าร้อยหนึ่งแล้วคนต่อไปคนที่สองก็จะได้สามร้อยสี่สิบเนี่ยไปเรื่อยๆต่อไปเรื่อย
หมายความ
ใช่แม่
ๆยังมีอีกนะแม่
แบบนี้ก็เสร็จเรานะสิ
นี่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  เชิญเพื่อนเพิ่มแล้วรับรางวัลเงินสดเพิ่มพิเศษสูงสุดถึง
เออ
แปดพัน เลยนะแม่
โอ้โห
ใช่
นี่ภารกิจ
นี่มากกว่าเงินเดือนแม่นะเนี่ย
อู้ก็ว่าไป แปดพัน บาทเลยเนี่ย
เอาอีหลีนั่นแล้วหลายกว่าเงินเดือนแม่เด้
จริงแม่
นี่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 
เนี่ยเงินเดือนแม่ยังบ่ได้หลาย
แม่เองทำ
และ
ปานนี้
ไปเรื่อยๆเลย
อีกอย่าง ถ้าดูวิดีโอก็ได้เงินนะเห็นเงี้ยได้เงินนะ
แค่ดูคลิปอะแม่
เนี่ย
ดูซื่อๆก็ได้ติ
เห็นไหมขั้นที่หนึ่งสามมิลสามมิลนะว่าสามนาทีอันนี้แม่ดูไปไม่แค่เสี้ยวนาทีเองเนี่ยเห็นไหม
อ๋อ อ๋อ
ได้เงินสูงสุดสี่ร้อยยี่สิบเก้าเหรียญอันนี้ไม่ใช่ไม่ใช่บาทนะแม่อันนี้เป็นเหรียญ
มันได้
เหรียญอืม
อ๋อ
สี่ร้อยยี่สิบเก้าเหรียญก็ประมาณสี่บาทกว่าๆ
อ่า
อ่าอ่า
อ่าเห็นไหมแค่ดูนาทีสามนาทีได้ตังค์
โอ้ย
ใช่แค่ดูนะแม่
สี่สี่สี่นาทีสี่บาท
โอ้ยโอ้ยขอบคุณหลายๆเด้อค่ะ
ต้องขอบคุณจริงๆที่ทำให้เรามีรายได้ทาง TikTok
ขอบคุณหลายๆค่ะให้ได้หนูมีรายได้เสริมออกมา
ใช่เนี่ยนี่แหละ TikTok มัน TikTok มันแบบ
เลยค่ะตอนนี้ขอบคุณหลายๆเด้อ ข่อยสิรอดแบบนี้ล่ะอีพ่ออีแม่เอ้ยข่อยมีอยู่มีกินแล้วบาดเนาะ
ตายแล้ว
TikTok นี่ล่ะเนาะ แซ่บแซ่บ
อ่าดูคลิปต่อดูคลิปต่อดูคลิปต่อ ดูคลิปต่อ
เอาเอียงมีเอียงอีกมาเนี่ยฮะ
ดูดูดูแม่ดูดูผีบ้า
เดี๋ยวเราจะมาท้าเอิญว่าให้มันเต้นอยู่หน้าเซเว่นกันได้ไหม
ดูผีบ้าด้วยแม่ มันเห็นแก่เงินแค่ไหนแม่ดูเอา
ที่รักที่รัก
ฮะ
รักมานี่ก่อน
อ่าแม่ดูแม่ดูแม่ดู
ทำอะไรอ่ะ
เขาท้า
แล้วก็แล้วหนูทำอะไรอ่ะ
เอาไหม
อ่าฟังฟังฟัง
เนี่ย
อะไร
เขาท้าเต้นเต้นหน้าเซเว่น
แม่ฟัง อ่า
โอ้ยหนึ่งพันนี่นะคิว
ให้หนึ่งพัน
แน่ใจไม่เอา
แต่นะเซเว่น
เราไม่ได้เห็นเงินขนาดนั้นนะคิว
อ่าให้เลยหนึ่งหมื่น
หนึ่งหมื่นแค่เต้นหน้าเซเว่น
ดูดูดูตาโตเลยลูก
ใช่เอาไหม
อู้ตาโตเลยแม่ตาโตเลย
เอาไหม
ตาโตเลยดูดิ
ทำอีก
โอเคไม่เอา
เออ
เนี่ยแม่เห็นไหมมันบอกว่าคิวไม่มีเงินแม่ดู
ฮะ
อ่ะ
เงินติดตัวพี่แม่
ว้าย
ไป
ดู
บ่มีบ่มี
ไปเต้นหน้าเซเว่นเลย
เป็นหมื่นสองหมื่นคิว
จุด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 ไม่มีไม่มี
ไปไปเร็วๆ
คิวแบบอุ๊บอิบมาแม่คิวชอบ
โอ้ ดูดูดูพี่บ้าดูพี่บ้าก่อน
เอ้ยเอาเว้ยเอาดิกล้าเต้นด้วยเอาเอาดิ
ดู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 
อย่าดูดิอย่าทำท่าอะไรอ่ะ
กล้าเต้นด้วย
เพื่อห้าพันน่ะดู
ฮะ ทำท่าอะไรอ่ะ
ดู
ก็หมื่น
เพื่อเงินเลยน่ะเป็นหมื่นเลยน่ะ
เต้นเซเว่นด้วย
ดูดู
เต้นแค่เนี้ยนะ
เออ
เอาเอาไปไหนอะ
โอ้ ย
โอ้ปกติคนปกติเขาไม่ทำกันแม่
อะไรแค่เนี้ยนะ
คือสิเต้นหน่อยแท้
นะไม่สมกับราคาเลย
เออ บ่สมกับราคาจักเม็ดเลย
แย่แย่แย่ใช่ไหมนี่แม่แม่ดูดูดูดิความเป็นจริงของชีวิตดูดู
ให้แม่ไปเต้นแทน อ้าวอันนี้คลิปอะไรอีกอ่ะ
อัน
เออ
เวลาของกินของกินยังไม่ได้กินสักที
เออเออน้ำลายเต็มหกแล้วนะลูก
แมน
เออดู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 
ดู ดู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 มัวแต่ถ่าย story อยู่นั่นแหละ
เออ
จักอีหยัง พูดไม่ได้ ดูดูดู
พูดไม่ออกเลยดูดิน้ำลาย
ใช่เห็นไหมพอจะกินก็ไม่ให้กินเนี่ยดู
อ้ำ
ไม่ให้กินสักที ไม่รู้จะถ่ายทำไม
เหรอ
อ่ะดูดิเออ
อ้อ
สวยสวย
อ้อ
เป็นอะไรเหรอที่รักเป็น เราเป็นไรคันหัวเหรอเกาให้
ไม่ไม่ไม่มีอะไรแค่คันหัวเฉย
เอาเอาเอาสิได้กินบ่เนาะสิได้กินบ่ล่ะหั่น
น่ะเห็นไหม ไม่ได้กินสักกะทีเนี่ยโอ
เออมันสิได้กินบ่ล่ะเนี่ยเออข้าแต่แลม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 อยู่หั่นอยู่เลยเด้อ
้
เป็นอะไรเหรอ
เจ็บตาเจ็บตา
อ๋อแล้วไปแล้วไปคิดว่าเป็นอะไร
ฮะ เออ โอ
เห็นไหมเห็นไหม้
ยพอดีล่ะพอดีพอดีละลายเบิดก่อนเออ
ไม่ได้กินสักที อ่ะเห็นไหม โอ้ยไม่ได้เรื่อง
พอดีละลายเบิดก่อนเออ
ฉันไม่ได้เรื่อง
โอ้ยยุงอีกแล้วโอ้ยุงเยอะยุงเยอะยุงเยอะจริงๆ
แม่มึงตายบ่บัดนี้
นี่แม่แม่แม่ดูดูเป็นนักสืบโคนันนี่
ผมฝันไปหรือเปล่าวะเนี่ยเมียกูลารถให้
เป็นนักสืบ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเธอ
พอแล้วมั้งแม่
เฮ้ยทำไม
เฮ้ย
คงเหนื่อยแล้วแหละ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เอาไม่ล้างขนาดนั้นล่ะลูก
พาทำไม
ดูเอาอะไรมาล้างก็
ฮะ
โอ
ไม่รู้อ่ะ
เอาอะไรไปล้าง
้ย
เอาอะไรไปล้าง
ผมไม่พูดมาเลยจะ
รถจะได้
ขนาด
พัง
หอมๆไง
นั้นล่ะลูก
น้ำยาปรับผ้านุ่ม
แม่
ฮะ
ได้เลยนี่เอาเอาเอา
พี่บ้า
รถหอมรถหอม
โอ้โห
ไม่แม่ก็เห็นแต่ไปเอาน้ำยาซักผ้า
โอ้โห จริงๆไม่ต้องทำก็ได้จริง
ใช่ไหมเขาไปซักผ้าอันนี้มัน
เอาไว้ซักผ้านะลูก
วัตถุรถ
เฮ้ยที่รักไม่ต้องเปิดก็ได้ตรงนี้มันไม่มีอะไร
เอาอะไรคิด
แล้วเบาะมันจะไม่เสีย
จริงๆ จริงๆไม่ได้มี
น่ะเห็นไหม
เหรอลูกฮะ
อะไรตรงเนี้ยปิดก่อนก็ได้
ฮะ
ค้นไปเรื่อย
แล้วคิวเอาเงินแอบทำไมเล่า
โอ้
โอ้มันเอาไว้
อ๋อเป็นบ้าน
ตั้งด่านเผื่อ
เอ้ยที่หลัง
ที่ดีโอ้
ตั้งด่าน
ที่หลังแอบเยอะกว่านี้นะลูก
ดีจังเลย เช็ดได้เช็ดได้แต่เขา
<laughs> อย่าแอบน้อย
โอ้อันนั้นเกือบ
เขาไม่
นะลูก
สองพันเลยได้หันแม่
ต้องเช็ดหรอกยึดปิดก็ได้นะ อุ้ย
ที่หลังแอบเยอะกว่านี้โอ้ยนี่นี่ยัง
ดูดิ ดู
ครับ
น้อยนี่ยังน้อยเออ
แต่ว่าแม่
แล้ว
แม่เนี่ย
เคย
เขาคุยกัน
แอบเยอะกว่านี้
นะ
เขาคุยกันได้
อีก
ว่าแล้วคิวมันได้ใคร
เราคุยกันได้ ไม่ไม่ได้แอบเขาเรียกว่า
ได้แม่นี่เอง
แม่แอบเยอะกว่า
ฉุกเฉินเผื่อ
ตอน
นี้อีก
เติมน้ำมันอะไร
นี้นี่
เนี่ยนี่ยังน้อยเนี่ยยังเนี่ย
พวกนี้ไง
อันนี้
เผื่อ
ยังน้อย
ยังน้อย
เติมน้ำมันไม่มีอะไรหรอก
เลยเนี่ยเออ
อ๋อ
ถ้าเจอแม่เสร็จ
นี่แม่แม่แม่ มีต่อมีต่อ
เฮ้ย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 เอา
มีต่อเหรอ
นี่ดู
อีกรถกูเอาเอา
โอ
ดูมัน
้ย
เข้าไป
ดูมันวางเลยแม่
โอ้โห
รถแม่ซื้อให้
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
โอ
ดีๆมาแกะมาพังหมดเลยเห
้ใช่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 
โอ้ยมันยังจะ
รอลูก
ใช่
หายอีกเหรอเนี่ยรถไม่มีอะไรแล
ไม่ได้นะแบบนี้รถแม่พัง
ดูดูมัน้ค้นไป
ว
โอ้ยดูดิดูดิ
เรื่อยเลยเห็นไหมมันเห็นมันเห็นหนึ่งมันจะเอาสองไงแม่
ไม่มีอะไรจะเสียแล้วเอาเอาเข้าไป มันคือเครื่องมือ
เออ
ดู
ที่รัก
โอ้ยตายแล้วตายแล้ว
โอ้ยังจะเอาอีกไหม
เอาเอา
รถพังหมดเลยอ่ะ
ใช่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 ไม่รักษา
แบตเอา
แม่
ของ
แบตอยู่ตรง
ซื้อ
เลย
นี้แบตอยู่ตรงนี้
แม่ซื้อมาให้ไม่ใช่เอามางัดแงะเล่นนะ
มัน
ใช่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 
ลูก
ไม่มีโอ้ใครจะไป
ใช่ใช่
โอ้ยตายแล้ว
อยู่มือแบตเอา
อ๋อดูดูแม่ดู
เอา เอาเอาเข้าไปเอา
ดูดิดูดูพังหมดแล้วอ่ะ
อู้พังหมด
นักสืบ
พังหมด
เลยอู
โคนันเอาดูซะเอา
แล้วอ่ะดูดิ
้
เอาเอาเข้าไปเอา
โอ้ยตายตาย
แย่ชะมัด
เอาซองเอาซองมีไหมเอากูบริสุทธิ์ใจเอา
โอ้ย
มีคนบอกมาเธอว่าเงินเขาหายหลายบาทมากก็มันน่าจะ
หรอ มีคนบอกอะไรใครจะบอกมึง
แล้วใครใครเป็นคนบอกลูก
มันมี
ฮะ
ใครเป็น
ที่ไหนล่ะ
มีคนบอกมา
คนบอก
ไม่ม
ฮะ
มีคนบีอกมาแม่
นั่นแหละใครเป็นคนบอกอ่ะ
มันไม่มี
คนเม้น
คนใน TikTok
โอ้
คนเม้น TikTok แค่ใครมา
ที่รัก
คน
บอก
เขาว่าเราเรา
โอ้ยคนอยู่น้ำ
ดูดูดู
เราคุยกันได้นะเขาว่า
พอพอไม่ได้ก็ใช้เล่นของ
อยู่อยู่ตรงนี้ครับ
เขาอยู่น้ำจะบอกเขาถึงกัน
อยู่ตรงโอ้
น่ะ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 
นั่นเอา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 
อยู่ตรงนี้ครับ
เขาเคยแอบกันไงแม่เขาเคยแอบเขาก็เลย
เหรอ
ดู
แนะนำหนูให้ไปหา
อ๋อพอดีเอามาจากหน้าด่านเฉยเฮ้ย
เฟลเลย
เห็นไหมแม่มันมีจริงๆ
เฮ้ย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 เอา
ไม่ได้แอบแม่เป็นคนให้เอง
เลาะ
จริงเหรอ
เออแม่ให้ไว้เติมใช่แม่ให้ไว้เขาเติมน้ำมัน
เอาแม่ให้เงินคิวเหรอ อ่าคราวหน้าแม่ให้เยอะๆ
เออ
ดูแม่แม่ดูกี่บาทดูกี่บาท
นะ
ได้ได้
คิวเอ้ยมึงพอได้แล้ว
โย่
เออ
โย่
ไม่หวังเต้นไปหาเต้นป่ากล้วย
<laughs> ฮิตานีด้วยเนี่ยฮิตานี
เออ
ดูดูท่าเต้นไหม
เออเออ
<laughs> คิวเอ้ยมึงพอได้แล้วพอได้แล้วเนาะที่รักเนาะ
คิดได้ไงลูกคิดได้ไงไปเต้นอยู่ป่ากล้วยอะลูกฮะ
มันบ้า เนี่ยมันบ้าหมดแล้วหมดแล้วพอแล้วพอแล้วเอาพองามก็พอ
เออ พอแล้วเหรอ พอแล้วแล้วก็ดูกำลังมันอยู่เลยลูก
คือก็แล้วมันเอาไปงาคราวหน้าเดี๋ยวมาดูต่อ
เออ เหรอโอ้ย
พอแล้ว โอเคครับถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ผมด้วยนะครับบ๊ายบาย
ติดตามขอบคุณครับ
บ๊ายบาย